พี่โฟล์คลงมาเลยครับบืน อุ้ยน้ำไหล น้ำไหล
สไลเดอร์
โอ้โหเป็นสไลเดอร์เลยนะครับว้าว
Sorry ass DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่พอดหน้านะครับไปเลยพี่พอดเช็ดเร็ว ไปเร็ว จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มืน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  เอาขึ้นไปเลย
อยากเอาช็อกโกแลตไป คนซ้าย มาช็อกโกแลต
เอาเฟียสลอยแล้วนะคะปามาเร็วๆลงมา พี่โฟงลงมาเลยครับบืน เข้ามาเข้ามา โอ้ เอารถลงแล้วนะครับบึ้ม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 ระวังนะครับ ว้าวสวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่กับช่อง
ครับทีวี
วันนี้นะคะพี่โฟนะครับจะมาสร้างภูเขาไฟลาวากันนะครับ โดยมีผู้ช่วยนะคะเป็นใครรู้ไหมน้องใครเนี่ยน้องแฝดนะคะไปเดี๋ยวพี่โฟจะใช้รถ backhoe คันใหญ่นี้นะครับขุดเอาดินมาสร้างเป็นภูเขาไฟนะคะไปพี่โฟเริ่มเลย เย้พี่พอช่วยเฮียหน่อยเร็ว โอ้โหตอนนี้นะครับเราได้กองทรายมา1กองนะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่โฟนะครับใช้รถ backhoe ขุดทรายกันนะคะพี่โฟกพี่โฟขุดเลยเราเอามาใส่ตรงรถดั้มนะครับ ฮึบ โอ้โหอันนี้รอบนี้ได้เยอะครับดินครับ ตักไปเลยนะครับ เราตักเลยครับ ฮึบ โอ้โห ว้าวเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับ รถดำเรามีดินอยู่เต็มกระบะแล้วนะ พี่พอลากไปเร็วปุ๊บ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  ลากไปจอดไว้เลยครับจอดไว้ จอด โอ้โหช่างคนนี้เททรายอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาช่วยกันขุดภูเขาไฟนะครับไปมาขุดกันเลยใช้มือนี่แหละม้วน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  ว้าว ได้แล้วนะครับเป็นแอ่งเลยนะครับต่อไปเราจะเอาลูกบอลนะครับเราอยากจะให้ภูเขาไฟมันใหญ่ขึ้นนะครับเราเอาใส่นี้เลยนะอ้าวใส่เลย
มันใหญ่โคตรนะ
โอ้โหจะเป็นภูเขาไฟนะครับ โอเคตอนนี้นะครับเราได้ภูเขาทรงประมาณนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อไปเราจะเอาลูกบอลออกใช่ไหมคะพี่โฟก ว้าวเหมือนครกเลยอะพี่โฟก โอ้โห ว้าวใหญ่มากว้าว อ้าวตอนนี้นะครับเราจะใส่น้ำกันแล้วนะครับดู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 นะดูนะน้ำมาแล้ว น้
บูบู
อุ้ยน้ำไหล น้ำไหล
อุ้ยอะไรนะอะไรนะ
โอ้โหเป็นสไลเดอร์เลยนะครับว้าว
เอา
โหเบียดเอาพังพังพังละพังละสไลเดอร์นะครับ ไหลแล้วนะครับ
ตรงนี้ก็กลายเป็นขี้ตมแล้ว
เขาใช้ไหมครับ
นะ
อ่ะเขาใช้
จะทำให้มันเป็นมายากลเห็นไหมเริ่มเป็นน้ำแล้ว นะ
โอ้โหวันนี้สนุกสนานไหมคะเป็นไง
ขี้ตม
ตมเละเลยนะครับ
สำหรับวันนี้เราขอจบการรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ขี้ตมแห้งแล้วเอา
<laughs>